ท่านคะ มีชาวบ้านแจ้งมาว่าโรงงานของเราปล่อยมลพิษสู่อากาศทำให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ
อืม ผมโดนใส่ร้าย อาจจะเป็นเพราะจำนวนคนใช้รถบนท้องถนนเพิ่มมากขึ้น
จบสิ้นแล้วสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนของฉัน
ท่านคะ มีชาวบ้านบอกเราว่า โรงงานของเราเป็นจุดต้นเหตุทำให้สิ่งแวดล้อมเสียหาย เรียกได้ว่าเป็นภัยคุกคามทางสุขภาพของประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ
ชาวบ้านพูดแบบนั้นจริงเหรอ
จ้ะ
เอาล่ะ แทนที่เราจะเครียดเรื่องธรรมชาติ เรามาเครียดเรื่องจำนวนการผลิตของบริษัทเรากันดีกว่า
แต่ท่านคะ มันเป็นปัญหาใหญ่หลวงมากสำหรับมวลมนุษยชาติเลยนะคะ
โอ้ย โรงงานอื่นเขาก็ปล่อยกันทั้งนั้นแหละ
แต่มนุษย์จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้นะครับ การใช้ประโยชน์โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้น จะทำให้เกิดมลพิษทางด้านต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ผมว่าเราควรเปลี่ยนวิธีการลดการปล่อยมลพิษดีกว่านะครับ ปัญหาเหล่านี้ถ้าเราไม่แก้ไข อาจจะส่งผลต่อวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตได้นะครับ
โว้เสียเวลา ถ้าผมทำแบบนี้ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้น
ท่านครับ ท่านครับ ตกลงเราจะเปลี่ยนใช่ไหมครับ
คุณจบจากที่ไหน
สาขาวิชาเทคโนโลยีสิ่งแวดล้อมและการจัดการอย่างยั่งยืน เราเน้นด้านเทคโนโลยีเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของประเทศ และด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เน้นเฉพาะมิติทางสิ่งแวดล้อม เนื้อหาในหลักสูตรครอบคลุม มุ่งผลิตบัณฑิตที่เป็นนักปฏิบัติสามารถบูรณาการความรู้ และทักษะทางวิทยาศาสตร์ได้หลายสาขา มาใช้จัดการกับปัญหาสิ่งแวดล้อมของประเทศอย่างยั่งยืน สามารถคิดวิเคราะห์บูรณาการความรู้ด้านเคมีและสิ่งแวดล้อมมาใช้ในการแก้ไข ป้องกัน และลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้หลักการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อมในระดับชาติและระดับภูมิภาคอาเซียน รับรองว่าจบไปมีงานทำแน่นอน